Slim Safe Go Chef
และในงานชุมนุมแพทย์แผนไทยและสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ห้าที่กระทรวงสาธารณสุข โดยมีคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นประธาน ได้มีการเชิญสถาบัน เอ เอ็น ซี หรือ Asian Nutraceutical Center โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ได้รับเกียรติให้บรรยายในเรื่อง สมุนไพรไทยกับธุรกิจหมื่นล้าน และการนำไปสู่การพัฒนา Go Shape Slimming Cream ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งการยืนยันถึงการเป็นงานวิจัยที่ได้รับความเชื่อถือ หลังจากได้รับเกียรติให้ไปบรรยายการคิดค้นสูตร SlimSafe ในงานประชุมสมุนไพรของโลกมาแล้ว ภายในงานยังมีการนวดพิสูจน์ประสิทธิภาพให้ชมกันด้วย และผลที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจ โดยรอบเอวลดลงถึงสองนิ้ว ในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง การนวดเช่นนี้เป็นเพียงการแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของ Go Shape Slimming Cream ในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่คุณสมบัติที่แท้จริงของครีมไม่จำเป็นต้องมีการนวดเลย เพียงทาเนื้อครีมให้ซึมเข้าใต้ผิววันละสองครั้ง ต่อเนื่องกัน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จะเห็นผลได้เช่นกัน ทามากและทาบ่อยก็จะได้ผลเร็วขึ้น ถ้าออกกำลังกายร่วมด้วยก็จะยิ่งเร่งประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีก และจากวิธีการที่เราใช้เพียงทาก็ได้ผล จึงเป็นที่มาของสโลแกน เพียงทาพาเพรียว ของ Go Shape Slimming Cream และนี่คืออีกนวัตกรรมหนึ่งของผลิตภัณฑ์ เพื่อรูปร่างที่สวยงามสำหรับผู้ที่ต้องการผลิตภัณฑ์ เพื่อความสวย สมส่วนที่ใช้ง่ายและปลอดภัย
Slim Safe Go Chef เพียงทาก็พาเพรียว ครีมหนึ่งเดียวที่ทำให้เพรียวได้ Go Chef.